น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามเจ้าค่ะ สวัสดีญาติธรรมและกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกท่าน ดิฉันชื่อออน มีความยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์ก่อนที่จะมาพบธรรมะพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม และอนุญาตให้ทีมกลุ่มปัญญาวิมุตตินำภาพเสียงและข้อมูลที่จำเป็น เพื่อทำสื่อเผยแพร่ได้ทุกช่องทางและตลอดไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ จะขอเล่าประสบการณ์ตามความเข้าใจส่วนตัวค่ะ จากความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง เพราะอวิชชาจึงหลงทาง คิดว่าเราทำไมเกิดมาทุกข์จัง ก็เลยหาทางไปวัดทำบุญ ไหว้พระฟังธรรม วัดไหนดีๆพระดังๆก็ดิ้นรนไป และก็ปฏิบัติธรรมตามวัดต่างๆที่เขาเปิดปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน7 วัน 9 วันก็ลางานไปนั่งไปเดิน ปิดวาจา ก็อยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดก็สบายใจดี เงียบสงบ ก็คิดว่าได้บุญมาก พอครบกำหนดก็กลับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับหน้าที่การงาน ก็มีปัญหาทุกข์เหมือนเดิมค่ะ เราก็หาเวลาไปปฏิบัติอีก กลับมาก็ทุกข์เหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด จนอายุมากขึ้น เดินทางไปไกลๆก็ลำบาก ก็หาฟังธรรมะใน YouTube เพราะเป็นคนชอบฟังธรรมปฏิบัติธรรม หาหนังสือพระดังๆ อาจารย์ดังๆ แล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน นั่ง เดิน เมื่อก่อนเขาก็จะมีแผ่นซีดี มีเทปขายของแต่ละอาจารย์นะคะ เราก็ไปสรรหาตามวัดต่างๆ ก็หาซื้อมาฟังที่บ้าน คิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ก็ทุกข์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีวันหนึ่ง เห็นคนข้างบ้าน เขาฟังธรรม ก็อยากจะรู้ว่าเขาฟังธรรมอะไร ก็เข้าไปถาม เขาก็บอกนะคะ เขาบอกว่าเขาฟังหลายอาจารย์ เราก็จดมา มีอาจารย์อะไรบ้าง เราก็จด แล้วก็มาเสิร์ชหาใน YouTube อะค่ะ แล้วก็ลองฟังดูของแต่ละอาจารย์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฟังฟังไปเรื่อยๆ จนครบอาจารย์ จนเรามาพิจารณาดูนะคะว่าเฮ้ย พระอาจารย์นี้ฟังง่าย เข้าใจง่าย แล้วน่าใช่เลยอะค่ะ มันดีอะค่ะ เราก็ถูกใจ พระธีร พระไร้นาม พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา สุขทุกข์เกิดขึ้นเพราะความคิดมันสร้างเรื่อง ก็ฟังท่านมาตลอดก็รู้สึก เบาโล่ง จิตมันว่างว่างจากความคิด ว่างจากการปรุงแต่ง มันจะคิดอะไรก็แค่รู้ ไม่ให้ค่า เขาจะพูด เขาก็คิด แล้วก็พูด เขาหิว เขาก็กิน มันเป็นธรรมชาติของเขา ไม่มีใครไปทำ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวัน เรียบง่าย อยู่ในโลกสมมุติตามธรรมชาติของเขาค่ะ ก็อยากขอเชิญชวนให้เพื่อนๆที่มีทุกข์ให้มาฟังแก่นธรรม แล้วจะรู้ว่าชีวิตท่าน มีการเปลี่ยนแปลง แค่ฟังพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ธีระ พระไร้นามแอดปัญญา9ไม่ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหน ฟังอยู่กับบ้าน ไม่เสียเวลา ทำงานอยู่กับบ้านขายของอยู่กับบ้าน ก็บรรลุธรรมได้ ไม่เสียตังค์สักบาท รับประกันพ้นทุกข์ ได้1,000,000%ต้องมาพิสูจน์เองนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ